ถ้ามาฟังหลวงพ่อนี่หลวงพ่อจะไม่มีธรรมะดอกแต่จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องโลกวิญญาณที่เราไปประสบพบผ่านมา
ครับ
ไม่ว่าไอ้
แต่ว่าแอบแฝงด้วยธรรมะเยอะมากเลยค่ะ
ไม่ว่าไอ้ผีแม่หม้ายมันก็มีไอ้ผีกระสือก็มีไอ้ผีปอบนี่ก็มีนะ
อืม
มียังไงบ้างครับหลวงพ่อ
ไอ้ผีกระสือก็มี ไอ้ผีปอบนี่ก็มี แล้วก็เขาว่าไอ้ผีปอบไม่มีนี่ คือ ไอ้ผีแม่หม้ายนี่ก็มี ทีนี้อย่างเราจะเล่าเรื่องอะไรเรื่องผีปอบก่อนใช่ไหม
ครับ
ไอ้ผีปอบไอ้ที่เนี่ยบางคนนี่เขาคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะไอ้ที่ว่าเขาจับผีปอบเข้าไปเผานี่เป็นเรื่องจริงนะไอ้นี่
ก็หม้อ
เอาไปเผาทิ้งอย่างนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ มันไปมีอยู่วันหนึ่งช่วงนั้นหลวงพ่ออยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้ กลางคืน พอมันมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งแหละเขามาบวชพราหมณ์อยู่ด้วย เขามาบวชพราหมณ์ บวชแล้วก็ดีอยู่นี่แหละแต่มาบวชพราหมณ์ก็ดีแหละ เขาก็ช่วยทำงานทำการก่อนที่แกจะเสียน่ะ วันนั้นตอนกลางคืนไอ้ตอนกลาง จักไม่ มาปั๊บ อยู่ๆ แกชื่อตาสันน่ะ บ้านแกอยู่กับโพนน่ะ ทีนี้ก็ปรากฏคือว่ามันมีหลานของแกน่ะมาอยู่ด้วย แกก็มาเล่าฟังว่าฉันอยากจะเอาหลานของฉันเนี่ย เขาบวชแล้วฉันอยากจะเอาหลานของฉันน่ะมาอยู่ด้วย ขอให้ แบบหลวงพ่ออนุญาตหลานฉันด้วย ไอ้เราก็ว่าเอามาอยู่เลยมาอยู่เลยอยู่ได้นะ อย่างเงี้ย แต่พอตมาอยู่ขึ้นมาปั๊บปรากฏขึ้นมาว่าตอนกลางคืนเนี่ย วิญญาณมันออก ทีนี้ไอ้เราก็นอนอยู่ทางนู้นนู่น วิญญาณมันออก เราก็เลยถาม มันก็เดินออกมาเนี่ยเดินออกมาเนี่ยมันจะออกจากร่างเขานะ เดินออกจากร่างพระนี่มาปั๊บมันจะทำตัวมันก็หมีควายน่ะ มันก็ศูนย์น่ะมันก็ออกมามันก็เดินมา มันเหมือนกับว่า มันก็คอยหาแต่ว่าจะกัดคนน่ะ วันนั้นหลวงพ่อก็เลยบอกลูกศิษย์เดี๋ยวเฮ้ย ตื่นลุกลุกลุกเนี่ยจะไปด้วยหาผีปอบสักหน่อยถึงที่ไอ้หานี่ มันเข้าวัดนี่ว่า
อืม
ได้ เอามาเลย เอาถวายมาถวายหน่อยมั้ย
ไปทั้งฝูง
ไปถวายหนึ่งสององค์เลย
อ๋อค่ะ
มานะโยมเอามาเอารับมาให้เขานะ
เอารับไป
ทีนี้ ก็ปรากฏขึ้นมาว่า เราก็เลยเรียกบอกว่าเฮ้ย พระองค์นี้เขาเรียนวิชาอาคมมันแตกนี่หว่ามันถึงจิตมันถึงเป็นปอบนี่หว่า
ครับ
ก็เลยเรียกมาเรียกเลยบอกลูกศิษย์มาแล้วมึงเดินตาม มันกำลังเดินไปนู้นมันปอบมันก็เดินไปนู้น พอมันเดินไปมันก็จะไปมองอยู่ตามกุฏิพระนะ กุฏิแม่ชงแม่ชีอ่ะ พอไปเดินไปเดินมา แต่เราก็เดินตามมัน บอกว่าเดี๋ยวไอ้หามันจะตีแมงหัวโนว่าไอ้ปอบตัวนี้มึงเล่นกับใครไม่เล่นมึงจะมาเล่นกับแดงแล้วจะทุบให้แม่งตายคามือเนี่ย พอไปไปมามาพอมันเห็นเรามันก็ลบนะมันลบเข้าไปอยู่กับต้นไม้ พอลบไปลบมาปั๊บมันก็ไปบ้านมันก็ไปหาพระคืน ลุกขึ้นตอนเช้าพระมา
อืม
แล้วก็บอกว่าท่าน ควบคุมอารมณ์ไม่ได้หรือยังไงทำไมไอ้ข้างในของท่านเนี่ยมันเป็นปอบนี้เนี่ย แล้วก็เลยมันก็เลยท่านก็เลยบอกว่าท่านอาจารย์ผมเรียนวิชามาพอดีมันแตก เอาเราเรียนวิชาอะไรมาเรา เรียนวิชามาหลายสำนักแต่ว่าผมควบคุมมันไม่ได้ผมพยายามสวดมนต์ควบคุมมันแต่ควบคุมไม่ได้
ครับ
อย่างนี้มันอันตรายนะเนี่ย พอมันอันตรายขึ้นมาปั๊บไอ้เราก็ บอกว่า แล้วเคยคิดจะฆ่ามันไหมจับมันใส่หม้อได้ไหมอ่ะ ผมกำลังหาวิธีว่าจะไปหาหมอเดิมเนี่ยให้เขาจับเข้าหมอคืนแต่มันก็ไม่
ครับ
มันก็คงมันพยายามหนีตลอดเลย เวลาตอนกลางวันเนี่ย ผมมีสติเนี่ยมันก็อยู่กับผมอยู่ แต่พอตะตกตอนเย็นเนี่ย ผมจะนอนมันจะขาดสติปั๊บเนี่ย มันจะพุ่งออกจากตัวผมไปเป็นวิญญาณเนี่ย
ครับ
มันเลยถามว่าหลวงพ่อเห็นนี่บอกโอ้ทำไมจะไม่เห็น เพียงแต่แค่ว่ามันเป็นปอบประเภทไหนแค่นั้นแหละไอ้นี่มันเป็นอสูรนี่ว่าเป็นสางนี่ว่า
อืม
จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยบอกว่า ท่านอย่าหลับอย่านอนเด้อว่าอย่างเงี้ย ให้สวดมนต์ไหว้พระไป ผมก็สู้เต็มที่นั่นนะครับ จากนั้นเป็นต้นมามันออกทุกคืนเลยไอ้หาปอบนี่ มันก็ออกไล่ตะเวนตะเวน พอวันหนึ่งเราเผลอ ไม่รู้เราไปที่ไหนไม่รู้กลับมา เขาเรียกว่าลุงสันเนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ย แกเลือดออกปากออกจมูก
อืมครับ
เลือดออกปากออกจมูกมันหักคอตาย
โอ้โห
พอมาหักคอตายปั๊บที่นี่เขาก็เลยบอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อว่าเนี่ย ตาสันแกตาข้างแล้วเลือดออกปากออกจมูก เราก็มาประคองแกดูแกก็นอนนอนเนื้อมันดิ้นติ๊ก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 เลือดออกปาก
อืม
ไอ้หานี่มันมากินตาสันนี่ไหวเวน พอนี่ขึ้นมาปั๊บพอมันกินได้ปั๊บ เราก็เลยไปถาม พระองค์นั้นก็เลยร้องไห้ บอกว่า ผมมันไปฆ่าลุงผมไปฆ่าลุงผม อีกสักพักหนึ่ง ไอ้พวกนี้ก็เริ่มกลัวแล้วก็เลยเอาร่างของแกเนี่ยไปในบ้านแกไปเผาอยู่นู่น
อืม
แต่ที่ในร้านเขาไม่ไป พอไม่ไปขึ้นมาเสร็จปั๊บไอ้เราก็คิดว่าจะไล่ออกแหละ
อืม
แต่พอตะตกตอนกลางวันอย่างนี้นี่มันจะขึ้นต้นไม้เด้
อืม
พระองค์นี้จะขึ้นต้นไม้มันจะร้องโอ้ยมันจะร้อง อย่างเงี้ย มันจะไปขึ้นต้นไม้อ่ะ บอกว่าเอาขึ้นให้แมมขึ้นไปแมมตกมาตาย แต่ตายแล้วก็ตายแล้วไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปหาแมมเขาโรงพยาบาลดอกแมมตายไปเลย
ขึ้นต้นไม้
ทีนี้มันกำลังต่อสู้กันนะ
ครับ
มันกำลังต่อสู้กันกับตัวมันเนี่ย
ครับ
ผลสุดท้ายไปไปมามา
อาจารย์จำผมได้ปะ
ตาแดงมาตี
เออเออเอออ่ะ
จำได้ไหมน่ะ
นานแล้วไม่เคยเจอ
เออเออเออ
ลูกยายแหวง
เออจำได้อยู่เออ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 
ไอ้ควันน่ะ
อ๋อ
ไม่เคยเห็นสักที
แหมทำงานอยู่
เออ
เออเออ ได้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  ทีนี้ก็เลยไล่ก็เลยให้ไปอยู่กับวัดอันหนึ่งวัดสาขาเราอยู่โคราช ไปอยู่นู่นก็ร้องทั้งวันทั้งคืน
เสร็จกำลังเท
พอร้องไปร้องมาก็ปรากฏขึ้นมาว่าทั้งนู้นเขาก็กลัวกลัว
มาทำ
ครับ
สักปั๊บเขาก็เลยส่งไปอยู่บ้านเขา
ผมนี่ก็มาจากกรุงเทพแต่บ้านอยู่นี่แหละ
เรียนบ้านอยู่นี่
คืน ไปบ้านเขมรน่ะ
ครับ
พอไปอยู่บ้านเขมรปรากฏขึ้นมาว่า
ชาติก็ยาก
มันคลุ้มคลั่งน่ะมันเหมือนกับว่ามัน
ครับ
ก่อนก็ทำไรทำนาอยู่
ใช่กรรมใช่เวรไงไม่รู้
ครับ
พอใช่กรรมใช่เวรเขาก็เลยจับไปไว้ในห้องมันกระโดดลงหน้าต่างตาย
อยู่กรุงเทพนานไม่เคยเข้ามาที
อืม
เขาว่าพระองค์นี้ก็เลยโดดลงหน้าต่างก็เลยตายเลย
ครับ
อันนี้คือเราเห็นนะไอ้คำว่าปอบนี่คือไอ้ที่ว่าเขาจับนี่มันเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
แต่เราไม่รู้วิธีการว่า จะป้องกันยังไงอ่ะเพราะว่ามันแรงกว่าเรา
อืม
เราก็ไปเห็น
ครับ
ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งไอ้นี่เรื่องผีแม่หม้ายคือกันนะ วันนั้นผีแม่หม้ายนี่ ไอ้เราก็ได้ยินแต่เขาคิดว่าไอ้ผีแม่หม้ายไอ้ที่ว่ามันเอาปลัดขิกตัวใหญ่ๆไปวางเอาไว้อ่ะ
<laughs>
เอ๊ะมันเป็นเรื่องจริงนะไอ้ที่โบราณเขาพูดนี่
ทางหน้าบ้าน อ่า
ไอ้นี่เป็นเรื่องจริงนะ
โอ้โห
แบบไร้ตายค่ะ
ที่เอาเสื้อแดง
เออ
ไว้หน้าบ้าน
ไอ้เสื้อแดงนี่รู้สึกว่ามันก็มันเป็นสีเทพมันกลัว
อ๋อเหรอคะ
ไอ้ผ้าแดงเนี่ยมันกลัวนะ ทีนี้มันมีวันหนึ่งนะหลวงพ่อเองนี่ก็ไป
สการลานะพอดีจะกลับมาอุบลแล้วครับสการ
หลวงพ่อนี่ก็ไป
เองก็ไปที่ว่าต้องไปงานแต่งไอ้นะ
ไอ้เขาเรียกว่า
เองคือสมบุญ
อยู่ไอ้นี่นะบ้านกระโพเนี่ย
พวกนางคอย
แม่งกลับก่อนนะเดี๋ยวไปธุระอีก
แสดงแล้ว
ได้
งานแต่งหลานอีก
ไปงานแต่ง
ทีนี้ไปกระโพ
ไป
เลยอยากเห็น
ทีนี้พอหลวงพ่อไปอยู่ใกล้เขื่อนแม่น้ำมูลน่ะอยู่ไปอยู่มา
ท่าน อยากเห็นท่าน
ทีนี้เราก็มีลูกศิษย์อยู่3 คน ทีนี้ไอ้ลูกศิษย์เนี่ยมันก็ขับรถโฉบไปโฉบมาตั้งแต่ไอ้วังทะลุแล้วก็ไปวังทะลุแล้วก็ไปอีก วังทะลุนี่มันก็จะมาไอ้ทางสตึกอ่ะ วิ่งไปวิ่งมา ทีนี้ไอ้พวกลูกศิษย์3 คนนี่ มันก็ชอบขนาดมันกินข้าวแล้วมันยังอยากจะไปกินไอ้กาแฟสดอีกอ่ะ มันอยากจะไปนั่งแบบสบายสบายอารมณ์อ่ะ <coughs> มันก็อยากจะไปนั่ง ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นนี่ มันก็ขับรถจากวังทะลุนี่แหละโฉบเข้าไป พอไปถึงทางโค้งมันไม่โค้ง มันเลยโค้งไปรถไปกลิ้งอยู่กับถนนนะ รถไปกลิ้งอยู่กับทุ่งนาน่ะหลายตลบอยู่ รถไปกลิ้งอยู่หลายตลบอยู่รถมุ่นหมด รถไอ้ที่ว่า รถฟอร์ด ป้ายแดงอ่ะ ออกมายังไม่พอ3 เดือนเลยวุ่นเลย วุ่นเลยกลิ้งเลยบี้หมด คนก็คลานออกมา3 คน คนก็คลานออกมา3 คนพอ3 คนคลานออกมาปั๊บ ทีนี้เราก็ไป เราในฐานะเป็นอาจารย์มันก็โทรศัพท์มาให้ลูกศิษย์ว่าหลวงพ่อ รถไอ้3 คนนี่มันไปลงถนนแล้วหนูอยู่ตรงไหนอ่ะ ยังไม่ถึงชลประทานเลยยังไม่ถึงคลองส่งน้ำเลยไปดูมันสักหน่อยนึง พอไปดูมันขึ้นมาปั๊บ ปรากฏขึ้นมาว่า เราไปเห็นไอ้เมืองทิพย์อ่ะมันอยู่กลางทุ่งนา มันก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งโอ้โหแต่งตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เลยนะ เขาเรียกเป็นผู้หญิงกากันน่ะแต่งตัวเครื่องทรงนี่แบบดีอะ แล้วมันก็มีไอ้เขาเรียกมีวิมานทิพย์มันอยู่กับทุ่งนาน่ะ เราก็เห็นมันนอนอยู่ เราก็บอกว่าเฮ้ย นี่มันเป็นไอ้นางพญานี่ว่ามันจะล่อลูกศิษย์เราสมัยนี้ ทีนี้มันเห็นเรามันก็ยิ้มนะมันยิ้มใส่พอยิ้มใส่ขึ้นมาเราก็บอกว่าเฮ้ย นี่ถ้าข้าไม่เห็นเองนี่เองก็จะกินเงียบใช่ไหมอีห่านี่ ไปไปมามาพอตะตกกลางคืนเนี่ยตกตอนเย็นมันมาอีกเลยมันตามมาถึงที่เลยนะ แต่เราก็กำลังนอนอยู่ก็เต้นนะ นอนอยู่ก็เต้นไอ้3 คนนี่มันก็นอนด้วยกันเนี่ยรถมันก็เลยหามเอาไปซ่อม ทีนี้เรามันก็มามันก็เดินมาเนี่ยมันก็เดินกุ๊บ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 มาเนี่ย ไอ้หมามันก็หอนเกลียวเลย หมามันก็หอนเราก็เลยเรียกไอ้พวกสามคนนี่เฮ้ย มึงระวังตัวให้ดีๆนะว่าอีผีเนี่ยมันมาอีกแล้วนี่ แต่เรายังไม่คิดว่ามันเป็นผีแม่หม้ายหรอกแต่ เรามีความรู้สึกว่าทำไมมันจะมาเอาลูกศิษย์เราอ่ะ มันก็เดินมาเราก็นอนฟังมันในกรดนี่แหละในเต็นท์นี่แหละ นอนมามันก็เดินไปเดินมาเดินไปมันจะไปดูว่าไอ้สามคนนี่มันนอนตรงไหน มันก็เดินเวียนหัวไปเวียนหัวมา ไอ้สามคนก็นี่ พอแต่จะพักใหญ่ๆหนึ่งประมาณ6 ทุ่มนี่แหละ ก็เลยมีปู่ฤาษีอยู่คนหนึ่งเขาเรียกว่าปู่พ่อพราหมณ์เนี่ย เป็นพ่อพราหมณ์เนี่ย ท่านก็เลยเรียกมันมาด่า ท่านก็เลยเรียกมันมาด่าว่า มันท่านก็เลยเรียกมันว่าอีแรดเนี่ย มึงเนี่ย จะมีราคะไปถึงไหน มึงทำไมมึงวางแผนจะเอาลูกศิษย์อาจารย์แดง พวกเขาสามคนเนี่ยเขามาสร้างบารมีนะมาช่วยอาจารย์แดงเนี่ย สร้างปราสาทหิน ทำไมมึงคิดจะเอาลูกศิษย์อาจารย์แดงเนี่ยไป เนี่ยนี่มึงเนี่ยเป็นคนที่มีราคะจริตไม่อิ่มนะ ผัวมึงมากี่คนกี่คนก็สู้มึงไม่ไหว ทำไมมึงไม่สละ สร้างบุญสร้างกุศลมึงจะได้ไปเกิดภพใหม่ชาติใหม่เสีย มึงจะต้องมาวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทำไม มันก็เลยเล่าให้ฟังว่าอีผีคนนี้มันก็เลยเล่าให้ฟังว่าฉันเนี่ยถูกชะตากับการลูกศิษย์อาจารย์แดง เพราะว่าหนึ่งหน้าตาเขาดีรูปหล่อใจสปอร์ต
อืม
take care ผู้หญิงดี
เออ
เวลาเขาไปกินกาแฟเนี่ยเขาจ่ายไม่อั้นแล้วเขาก็นั่งแบบควยหาง
เออ เออ
เขาทำตัวมาดเสียน่ะ
เออ
เงินทองของเขานี่แบบเขาไม่อั้นน่ะ
เออ
ถ้าฉันได้ผู้ชายอย่างนี้น่ะมาปนเปื้อมาอยู่กับฉันเนี่ย ชีวิตของฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ขาดผู้ชายเนี่ยมันเหงาเนี่ยฉันก็คงจะมีความสุข ฉันก็เลยวางแผนจะ กำจัดลูกศิษย์อาจารย์แดงเนี่ยสักคนหนึ่งเพราะว่าฉันจะเอาไปอยู่ในเมืองของฉัน โทอีเปรต พูดออกมาเนี่ยมึงก็ไม่พ้นหัวกระดอหรอกนะ กี่คนมาแล้วที่ผัวมึงน่ะไม่มันหนีไปเกิดใหม่ มึงไม่อิ่มเลยนะ อย่างเงี้ย กูขอบอกมึงตรงๆนะมึงนี่หาแต่นรก ไม่เคยหาสวรรค์สักที กูบอกมึงตรงๆนะ ทีนี้ไปถ้ามึงอ่ะเขาบอกว่า ไอ้ของที่ว่าจะละจะภพนี้ไปเกิดภพที่สูงทำไมมึงไม่ทำทำไมมึงจับจ้องอยู่แต่ก็โลกอันนี้ซึ่งมันเป็นโลกที่วนเวียนอยู่ในโลกของ วัฏสงสารที่มันทุกข์ มันไม่มีการไปพัฒนา ฉันจะไปทำไมเราท่าน เขาเรียกว่าเสพสมความสุขวิมานฉันก็มีเครื่องประดับฉันก็มาก เพียงแต่แค่ว่าถ้าฉันขาดผู้ชายฉันก็ไปหาผู้ชายมานอน แต่ว่าถ้าผู้ชายคนนั้นเนี่ยถึงคิวจะไปเกิดใหม่ฉันก็ปล่อยเขาไปฉันไม่อยากไปฉันอยากจะอยู่ในโลกของฉัน นี่มันหลายร้อยคนแล้วที่มึงเปลี่ยนผัวตลอด ถ้ามึงคิดจะเปลี่ยนอย่างนั้นมึงทำไมไม่เอาหัวหน้าของมึงมาทำผัวเรา มึงไปบอกมันเลยว่ามันอยู่ว่างๆไม่ใช่นี้ ใช่เจ้าค่ะ ถ้ามันอยู่ว่างๆเนี่ยมึงไปบอกมันเลยว่ากูสั่งให้มันมาเป็นผัวมึงซะ มันก็นั่งก้มหน้าร้องไห้ ก็เลยบอกว่ามีพ่อขาวคนนี้ท่านก็เลยไปบอกว่า หัวหน้าของมึงมังวางเนี่ย มึงทำไมไม่เอามันมาทำผัว พอจากนั้นเป็นต้นมาแล้วมึงฟังกูเนี่ยมึงจะเข็ดไหม มันก็นั่งเงียบเด้ พอนั่งเงียบขึ้นมาเสร็จปั๊บก็ปรากฏขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยถูกชะตา ฉันเห็นคนที่ใจสปอร์ต take care ผู้หญิงดี มันมีบ้างผู้หญิงคนไหนที่ไม่ชอบ อ้าวอย่างนั้นก็แสดงว่าไอ้พวกที่ว่า ใจสปอร์ต กินเหล้าเมายาแบบทุ่มเทไม่อั้นอย่างนั้นมันก็พวกมึงก็เอามันไปนะสิก็บอกว่าใช่ ในโลกของฉันเนี่ยมันเป็นโลกที่มันต้องการผู้ชาย ต้องการคนที่หน้าตาดีไม่ขี้เหนียวเป็นคนใจสปอร์ตทุ่มเทอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันก็จะหาพวกผู้ชายเหล่านี้แหละเข้าไปในเมืองของฉัน ไอเราก็ทีนี้พ่อขาวนี่ท่านก็เลยมาบอกว่าแดงเอ้ยอย่างเงี้ย มึงน่ะช่วยบอกลูกหลานมึงหน่อยนะ อีนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่เคล็ดซะแล้วแหละสอนมันอะไรก็ไม่เอา ให้ลูกศิษย์ของมึงเนี่ยโกนหัวเสีย แล้วก็โกนหัวเลยให้มันพ้นเคราะห์พ้นกรรมซะอีหาเนี่ย รู้สึกว่าด่า นี่สอนมันนี่มดธรรมะเปล่าๆนี่มันไม่เอาเลยนะอีหานี่ เพราะว่ามันเป็นผีมันเป็นผีราคะ มันเป็นผีแม่ไม้ ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่ามันมีเสื้ออยู่เนี่ยเชื่อไหมว่า พอตรถมันคว่ำแล้วเนี่ย ทีนี้ไอ้เสื้อเนี่ยมันเปื้อนขี้มันเปื้อนฝุ่นใช่ไหมล่ะ พอมันเปื้อนฝุ่นขึ้นมาเนี่ยมันมีเสื้ออยู่ตัวมันมีเสื้อคนงานเนี่ย มันมีลิปสติกน่ะติดอยู่กับเสื้อ แล้วก็มันมีดวงตามีขนคิ้วมีลิปสติกมีอะไรต่างๆติดอยู่กับเสื้อน่ะ มันเป็นภาพที่ลึกลับอ่ะ ที่มันก็มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งอ่ะ มันก็เป็นคนที่คงแก่เรียนธรรมะขั้นสูงอ่ะ บอกว่าเฮ้ยทวี มึงเนี่ยโกนหัวซะ ให้ไอ้คนนี้โกนหัวไอ้คนนี้มันก็โกนมาสองคนแต่มันไม่โกนมันก็ไถผมแบบไอ้ ผมทหารนะไอ้ไถอยู่แค่ตรงเนี้ยมันก็เปิดเอาไว้อยู่แค่เนี้ย แล้วบอกว่ามึงไถซะทำไมไถอันตราย มันอันตรายนะมันจะกระทืบมึงตายนะ โอ้ยไม่หลวงพ่อไม่ต้องกลัวผมดอกผมนี่ เป็นเซียนแล้วแหละผมนี่ผ่านมาแล้วธรรมะผมเต็มที่ผมบำเพ็ญมาหลายปี ปรากฏขึ้นมาว่า ไม่นานเท่าไหร่ไอ้คนนี้ตาย ไอ้คนที่โกนหัวนั่นไม่ตายไอ้คนที่ไม่โกนหัวนี่ฟัดว่าตายอีกอะไร ก็เลยเล่า <laughs> ไอ้ผีแม่หม้ายเป็นเรื่องจริงนะ ทีนี้ มันชอบของใหญ่ ไอ้ที่ของใหญ่ๆนี่ ถ้าว่ามันพอดีนี่มันเอาไปนะแต่ถ้าอะไรที่มันใหญ่ผิดปกติมันกลัวมันคิดว่าเป็นหัวกระดอยักษ์ ไอ้ที่ว่าเขาทำปลัดขิกใหญ่ๆเนี่ยไอ้นั่นเขาเรียกว่า โอ้ยผู้ชายคนนี้เนี่ยมันเป็นเผ่าพันธุ์ยักษ์กูไม่เอามันกลัวยักษ์ มันเป็นเรื่องจริง <laughs> ไอเราก็คิดว่าเอ๊ะมันไอ้คำโบราณเขาว่านี่มันใช่เนี่ยพอแต่เราไปเจอในโลกวิญญาณของเขาปั๊บเรารู้เลยว่าไอ้ฮานี่แน่นอน หลวงพ่อไปเห็นกระตาเลยนะเสียลูกศิษย์ไปคนหนึ่ง